สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่องสั้น 3 เล่มจบกัน แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปฟังรีวิวกันนั้น ผมขอถามคำถามสักหนึ่งข้อว่า ถ้าคุณเห็นมังงะเรื่องนี้วางขายอยู่ คุณจะซื้อไปอ่านหรือไม่ เนื่องจากหน้าปกของเรื่องนี้ค่อนข้างจะธรรมดา ไม่มีความน่าสนใจให้หยิบอ่านสักเท่าไหร่ บวกกับชื่อเรื่องที่ว่าตลกนี้เพื่อเธอคนเดียวก็คงจะเป็นตลกมุกฝืด แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่ามันมีอะไรที่มากกว่าความตลกของเรื่องนี้นะครับ จะเป็นยังไงกันนั้นเราไปฟังกันเลย โดยความรู้สึกแรกนะครับ ที่ได้อ่านชื่อเรื่องว่าตลกนี้เพื่อเธอคนเดียวก็คงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกที่เป็นคนเล่นมุกตลกเก่งมาก เล่นมุกอะไรใครๆก็ขำ แต่มีเพียงนางเอกคนเดียวที่หน้านิ่งไม่ตลกพระเอกจึงพยายามเล่นมุก ไปเรื่อยๆจนกว่านางเอกจะขำอะไรทำนองนี้มั้งครับ ก็คงเป็นการ์ตูนตลกทั่วๆไป กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ พระเอกเป็นคนไม่มีเซนส์ทางด้านการเล่นมุกตลก และเป็นคนที่ไม่ตลกเลย แต่แอบหลงรักนางเอกที่เป็นคนชื่นชอบมุกตลกชอบคนตลก พระเอกจึงฝึกฝนพยายามเล่นมุกตลกให้นางเอกขำหัวเราะและให้นางเอกชอบเขาให้ได้ อีกกรณีที่3นะครับก็คือ พระเอกเป็นคนที่ไม่ตลกเลย เป็นคนซีเรียสจริงจัง แต่นางเอกเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนที่ชื่นชอบมุกตลก แต่กลับไปเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจนางเอก จากคนที่เป็นมีความสดใสร่าเริง กลายเป็นคนอมทุกข์เก็บตัวซึมเศร้า เมื่อพระเอกได้รู้เรื่องราวอะไรทำนองนี้ว่านางเอกเปลี่ยนไป พระเอกก็จึงพยายามเล่นมุกตลกเพื่อให้นางเอกกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง กลับมาสดใสอีกครั้ง การ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวแบบไหน แบบที่ผมคาดการไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันต่อเลยครับ ความรู้สึกหลังอ่านการ์ตูนเรื่องนี้จบนะครับ ทีแรกผมไม่คิดเลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นการ์ตูนที่สนุกและตลกเอามากๆ ผมค่อนข้างประเมินการ์ตูนเรื่องนี้ต่ำเอาไว้มากๆเลยว่ามันจะต้องไม่ตลก มันจะต้องไม่สนุก แต่พอได้ลองอ่านเล่มหนึ่งเท่านั้นแหละ เป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่ผมอยากจะเชียร์พระเอกเอามากๆ ถึงแม้จะรู้ปลายทางอยู่แล้วว่ามันจะจบยังไง โดยการ์ตูนเรื่องนี้มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือมุกตลกที่ไม่ตลกเอาสักกันนิดนึง คือมุกตลกในเรื่องไม่ตลกเลยไม่ขำเลยสักนิด แต่อย่างอื่นดีหมด ทั้ง part ดราม่า ทั้งการดำเนินเรื่อง ทั้งการเล่าเรื่อง มันมีความน่าสนใจ มีความอยากเอาใจช่วยพระเอกต่อว่า พระเอกจะทำได้ไหม จะไปเจอกับอะไรอีก อะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนการ์ตูนเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเนื้อเรื่อง หรือ เรื่องย่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่ผมอ่าน ผมก็ซื้อเรื่องนี้มา ผมก็หยิบอ่านเลย โดยที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรของการ์ตูนเรื่องนี้เลย มันทำให้เวลาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆ เพราะเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เลย ผมเข้าใจดีว่า เวลาคุณซื้อการ์ตูน คุณก็จะต้องรู้เรื่องย่อประมาณนึง เพื่อให้รู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เหมาะสมกับคุณหรือเปล่า ผมบอกได้แค่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ถ้าคุณเป็นคนชอบการ์ตูนแนวดราม่าหรือการ์ตูนแนวโชเน็น เรื่องนี้ผมแนะนำครับ ผมว่าคุณน่าจะชอบ ถ้าคุณคาดหวังมุกตลกเรื่องนี้ว่ามันจะทำให้คุณขำเอามากๆ คุณอาจจะต้องผิดหวังซะหน่อยนะครับ เพราะมุกตลกเรื่องนี้ไม่ตลกเลยสักนิด ถ้าชื่นชอบการ์ตูนแนวดราม่า แนวโชเน็น แนวมิตรภาพอะไรทำนองนี้ คุณอาจจะชอบเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณมีความสนใจกับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็ แนะนำให้ปิดคลิปนี้แล้วลองไปหาอ่านดูเลยครับ แต่ถ้าคุณยังลังเลว่าจะซื้อดีไหม มันมีความน่าสนใจตรงไหน มันจะสนุกตรงไหน เดี๋ยวผมจะไปอ่านเรื่องย่อคร่าวๆให้ฟัง แล้วก็จะเปิดลายเส้นให้ดูนะครับ สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ เรามาฟังกันต่อเลยครับ โอเค เราไปฟังเรื่องย่อกันเลยดีกว่าครับ เรื่องย่อนะครับ ยาโอคิน ยาโออิ คินจิโร่ นักเรียนนักเลงผู้เกลียดการถูกหัวเราะเยาะ เพราะความแค้นที่เขาหมั่นไปมีเรื่องอยู่ทุกวี่ทุกวัน เป็นเหตุให้เอซากิ คุริโกะ เพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กของเขานั้นสูญเสียรอยยิ้มไป ยาโอคินต้องการเอารอยยิ้มของเธอนั้นกลับคืนมาให้ได้ เขาจึงพยายามหาทุกวิถีทาง ซึ่งความหวังเพียงหนึ่งเดียวของเขานั้นก็คือการเป็นตลก และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็สามารถไปหาอ่านกันได้ที่ตลกนี้เพื่อเธอคนเดียว สำหรับเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหาอ่านยากอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าหาเจอแล้วก็รีบซื้อมาอ่านทันทีเลย รับรองไม่ผิดหวัง และนี่คือตัวอย่างลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ซึ่งมุกตลกของเรื่องนี้จะเป็นการละเล่นที่เรียกว่าโองิริก็คือศิลปะการแสดงแข่งกันให้คำตอบตลกๆที่เข้ากับหัวข้อที่ตั้งไว้นั้นซึ่งนางเอกเป็นคนที่ชื่นชอบโองิริเอามากๆ ก็เลยชวนพระเอกไปดู แต่พระเอกกลับปฏิเสธนะครับ ทั้งๆที่ วันที่ชวนก็คือวันเกิดนางเอกแท้ๆแต่พระเอกปฏิเสธ และก็ไปหาเรื่องแทน เพราะพระเอกก็เป็นนักเลงที่มีชื่อเสียงอยู่ระดับหนึ่งจนมีฉายาชื่อว่าสิงโตคินขี้โมโห ซึ่งฝีมือของพระเอกนั้นก็เก่งกาจเอาทีเดียว เพราะคนเดียวก็สามารถล้มนักเลงได้หลายคน แต่ถึงกระนั้นก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้นั่นเอง จึงทำให้ นางเอกนั้นถูกทำร้าย ใช่ครับ ถูกทำร้ายครับ เพราะวันเดียวกันนั้นที่พระเอกเลือกที่จะไปทะเลาะต่อยตี ไม่เลือกไปดูกับนางเอก นางเอกได้ถูกลุม ได้ถูกผู้ชายลุมก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าถูกลุมอะไร ก็น่าจะรู้กันดี ซึ่งพระเอกก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ไม่เลือก ไปกับนางเอก แต่เลือกที่จะไปทะเลาะวิวาท หลังจากนั้น พระเอกก็สาบานว่า จะไม่ชกต่อยใครเลย จนกว่าจะพานางเอกออกจากห้องได้ ซึ่งระหว่างนั้นพระเอกก็พยายามไปเยี่ยมนางเอกอยู่ทุกวัน และพยายามหาสิ่งที่นางเอกชื่นชอบ เพื่อนำไปให้นางเอก หวังว่านางเอกจะหัวเราะและยิ้มได้อีกครั้ง จนแม่นางเอกก็ซาบซึ้งบุญคุณของพระเอกที่มาเยี่ยมทุกวัน แต่ถึงกระนั้น นางเอกที่ชื่นชอบมุกตลกกลับดูมุกตลกแล้วยังซึมเศร้า ยังไม่หัวเราะเลยสักนิด แสดงว่าอาการคงหนักจริงๆ แม่นางเอกก็ขอบคุณพระเอกที่ทำเพื่อนางเอกขนาดนี้นะครับ แต่ก็พอได้แล้วแหละ ให้พระเอกได้ไปพักมั่ง จนพระเอกก็สิ้นหวังหมดหวัง กำลังจะไปต่างโลก แต่ยังก่อน เพราะนี่มันไม่ใช่การ์ตูนเกิดใหม่นะเว้ย แต่ถึงกระนั้น หลังจากที่พระเอกได้สิ้นหวัง ทำทุกวิถีทาง ไม่สามารถทำให้นางเอกนั้นกลับมายิ้มสดใสร่าเริงอีกครั้งได้ ก็ เผอิญไปฟัง มุกตลกของรายการทีวีรายการหนึ่ง จนตัวเองนั้น เผลอหัวเราะกลับมา ทั้งๆที่พระเอกนั้นเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาหัวเราะและไม่ชอบการหัวเราะเลย แต่ ตัวเองนั้นกลับหัวเราะออกมาได้ทั้งๆที่ตัวเองนั้น กำลังสิ้นหวังหดหู่ท้อแท้ รู้สึกมืดมนตีบตันขนาดนี้ แต่ตัวเองกลับหัวเราะขึ้นมาได้ และพระเอกก็คิดว่าหนทางนี้แหละ ไอการเล่นมุกตลกนี้แหละ จะทำให้นางเอกกลับมายิ้มและหัวเราะได้อีกครั้ง และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องไปหาอ่านเอง เป็นไงกันบ้าง หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างลายเส้น และได้ฟังเรื่องย่อไปแล้ว คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้เปลี่ยนไปหรือไม่ ยังอยากที่จะซื้อการ์ตูนเรื่องนี้มาอ่าน หรือก็คงไม่ใช่แนว ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่ม้ามืดนอกกระแสไม่มีคนสนใจแน่นอน เป็นการ์ตูนดีอีกเรื่องที่ให้ข้อคิดได้ดีมากๆ และเห็นถึงความพยายามของพระเอกเอามากๆ การ์ตูนเรื่องนี้ตอนจบก็ซึ้งกินใจดี ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า พระเอกมันทำสำเร็จอยู่แล้ว เป็นการ์ตูนอีกไม่กี่เรื่องที่ทำให้อ่านแล้วรู้สึกอยากจะเชียร์พระเอก ทั้งๆที่รู้ว่าพระเอกยังไงมันก็ทำได้อยู่แล้ว ความสนุกของการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ใช่ตอนจบครับ มันคือระหว่างทางต่างหาก นั่นก็คือระหว่างที่พระเอก ฝึกฝนมุกตลก หรือ ฝึกฝนมุกตลก หรือไปเจออุปสรรคหรือเจอปัญหาอะไรต่างๆ แต่ก็ยังคงพยายามทำเพื่อให้นางเอกยิ้มได้อีกครั้ง ตรงนี้แหละ มันสนุกตรงนี้แหละครับ ว่าพระเอกจะเจออุปสรรคอะไร และจะผ่านปัญหาหรือผ่านอุปสรรค ได้อย่างไร ข้อดีของการ์ตูนเรื่องนี้อีกอย่างนะครับ ก็คือ มีหน้าสีทุกเล่ม ซึ่งหน้าเล่มแรกก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามีหน้าสี และเล่มที่2นะครับ ก็มีหน้าสี ซึ่งเป็นการ์ตูนน้อยเรื่องมากที่มีหน้าสีทุกเล่ม ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีหน้าสีอีกหน้าหนึ่ง ขออนุญาตหาสักครู่ นี่ ผมเจอการ์ตูนน้อยเรื่องมากนะครับ ที่มีหน้าสีคั่นระหว่างกลาง และไม่ได้มีแค่หน้าเดียวด้วย ซึ่งเล่ม3ผมขอไม่เปิดนะครับ สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ก็จะของทางต้นสังกัด ก็ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2012 นะครับ นี่ตีพิมพ์ตั้งแต่ 2012 และอยู่ในค่ายของ Square Enix ซึ่งมังงะของ Square Enix หลายเรื่องมากที่อ่านแล้วสนุกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องเช่นกัน โดยส่วนตัวที่มังงะที่ผมเคยรีวิวส่วนใหญ่ก็เป็นมังงะของค่าย Square Enix ซึ่งการันตีความสนุกได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า การ์ตูนของค่าย Square Enix จะสนุกทุกเรื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมอ่านแล้วค่อนข้างจะสนุกเลย ก็ลองไปหาอ่านมังงะที่ผมเคยรีวิวในช่องก็ได้นะครับ ตัวอย่างมุกตลกในเรื่อง มีบ่อยที่ถ้ามีงานปาร์ตี้แล้วคุณแม่จะขอแจมด้วย ถ้าโดนถามว่าคิดว่าอายุเท่าไหร่ก็น่าจะรู้แล้ว หรืออีกมุกคำถามหมอแบบนี้ไม่เอาหรอก กฎของโองิริมีเพียงหนึ่งเดียว คือ ตอบหัวข้อให้ตลก ปะทะกันด้วยกระดานไวท์บอร์ด แสดงพลังไอเดียของตัวเองด้วยปากกานี่ นั่นละคือโองิริ นี่นับว่าเป็นศิลปะที่เรียบง่ายแต่ก็ลึกมาก และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าหมอแบบนี้ไม่เอาหรอก คำว่าชุดจุดสึเนี่ยยังพูดไม่คล่องเลยสักครั้ง คำตอบถัดมาบอลกระจกเกะกะมาก อาฮ่า ทำไมงั้นล่ะ อยู่ในตำแหน่งสายตาพอดีซะด้วย จะส่องประกายตอนประกาศชื่อโลกอย่างนั้นเหรอ และคำตอบสุดท้าย ขี้เหร่กับยายแก่ไม่รักษาให้หรอก ตัวอย่างประโยคในเรื่องที่ชอบ พ่อฉันชอบพูดติดปากเสมอเลยว่า ถ้ามีเรื่องเศร้าจนอยากจะร้องไห้ออกมา ก่อนอื่นก็ร้องซะให้สุดๆไปเลย แต่หลังจากนั้นแล้วต้องหัวเราะให้ได้ ถ้าหัวเราะแล้ว ตรงนั้นย่อมมีความหวังเกิดขึ้นเสมอ ในส่วนของข้อดีในด้านของการเล่าเรื่องและการนำเสนอ รวมทั้งการวาดภาพสื่ออารมณ์ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อ่านแล้วอยากเอาใจช่วย อยากจะเชียร์พระเอก ให้พระเอกนั้นหาทางทำให้นางเอกกลับมายิ้มและหัวเราะได้อีกครั้ง ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ตัวละครทั้งหน้าตาและนิสัย ถือว่าออกแบบได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะทำให้มีทั้งตัวละครที่ชอบ และตัวละครที่เกลียด และก็ในส่วนของ part ดราม่านะครับ เล่าได้ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ยิ่งตอนสุดท้ายนะ อ่านแล้วประทับใจมากๆ อยากเห็น moment ของคู่พระนางเพิ่มขึ้นอีกสักนิดก็ยังดี ในส่วนของข้อเสียอาจเป็นเพราะว่าเรื่องนี้มีคำว่าตลกอยู่ในชื่อเรื่อง เลยอาจทำให้มีคนเข้าใจผิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนตลกที่อ่านแล้วต้องขำต้องฮาอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับการเล่นตลกด้วยการตอบคำถามอย่างไรให้ตลกก็ตาม แต่มุกตลกของเรื่องนี้มันค่อนข้างไม่ตลกเลยสักนิด แต่ก็พอเข้าใจได้ว่ามันเป็นความแตกต่างของวัฒนธรรมทางด้านภาษาที่ต่างกัน และก็พอเข้าใจนักแปลที่พยายามทำหน้าที่อย่างสุดฝีมือแล้ว แต่มันก็ไม่ขำอยู่ดี และอีกหนึ่งข้อเสียนั่นก็คือ หน้าปกมันค่อนข้างที่จะธรรมดาไปหน่อย มันไม่น่าดึงดูดให้หยิบซื้อมาอ่านสักเท่าไหร่ สรุป ใครที่กำลังมองหาการ์ตูนแนวตลกๆฮาๆเบาสมอง อ่านแล้วขำลั่นบ้าน แล้วคาดหวังว่าเมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วจะทำให้คุณคลายเครียด หรือเรียกเสียงหัวเราะจากคุณได้ ผมแนะนำว่าให้ข้ามเรื่องนี้ไปได้เลย แต่ถ้าคุณกำลังมองหาการ์ตูนดีๆสักหนึ่งเรื่องแล้วล่ะก็ที่เป็นการ์ตูนแนวดราม่าแล้วดำเนินเนื้อเรื่องสไตล์การ์ตูนแนวโชเน็น ผมแนะนำเรื่องนี้เลยครับ ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน อ่านแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วค่อนข้างที่จะชอบอยู่พอสมควร สำหรับใครที่เคยอ่านเรื่องนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ เรื่องนี้หาอ่านค่อนข้างยากหน่อย แต่ก็น่าจะพอหาซื้อได้ตามกลุ่มหนังสือ หรือตามร้านที่เขาขายหนังสือการ์ตูนเก่าๆแพ็คชุด หรือตามงานหนังสือที่มีบูธขายหนังสือการ์ตูนเก่าๆยกชุดก็น่าจะมีนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เนื่องจากก็จะใกล้สิ้นปีแล้วก็เลยถือโอกาสขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าเลยละกัน ก็ขอให้ชาวมิตรรักนักดองหนังสือทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขยันทำงาน จะได้มีเงินเยอะๆ เอาไว้ซื้อหนังสือที่เรารัก และก็ขอให้มีเวลาอ่านหนังสือมากพอ เผื่อกองดองที่ท่านมีจะลดลงบ้าง อันนี้บอกใคร บอกกับคนดูเหรอ เปล่า บอกกับตัวเองนี่แหละ ไหนๆก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ถือโอกาสฉลองที่ช่องเรามีผู้ติดตามครบ 100 คนเลยละกัน ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีกับช่องเราที่ได้ 100 ซับนะครับ ซึ่งช่องเรามีผู้ติดตามครบ 100 คนตั้งแต่เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว ในปัจจุบันช่องของเรามีผู้ติดตามอยู่ที่ 136 คน เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณก็สามารถกดติดตามเพื่อเพิ่มยอด subscribe ได้นะครับ แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีๆ คุณจะสังเกตได้ว่าคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่มาแสดงความยินดีกับช่องเรานั้นล้วนแต่เป็นคนใน family เราทั้งนั้นเลยนี่หว่า ซึ่งมียูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับมังงะได้มาแสดงความยินดีกับช่องเราด้วย ซึ่งผมก็ขอเซ็นเซอร์ทั้งชื่อและรูปโปรไฟล์เพื่อความเป็นส่วนตัวของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปอ่านคอมเมนต์ของเขากันเลย ยินดีด้วยครับสำหรับ 100 sub ครับ รอดูคลิปเต้นฉลองเลยครับ คุณฟังผมนะ แค่ 100 sub เองจะให้มาตรงมาเต้นฉลองอะไรกันครับ แต่ไม่เป็นไรในเมื่อยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาขอมาทั้งทีก็เต้นให้เขาหน่อยละกัน ถ้าเป็นคนอื่นขอผมไม่ทำให้นะเนี่ย นี่ผมจะต้องเต้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาก็เอาวะ มา 3 2 1